สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมศึกชิงปราสาทกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเราจะมารีวิวตัวกันนะครับผมว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวกันนะผมขอถามเพื่อนๆก่อนว่าที่อัพตัวอยู่ตรงไหนไม่ใช่ที่อัพตัวที่โหลดตัวนะครับผมคือตอนนี้ฮีโร่ผมมันเป็นเงาดำๆอย่างนี้อยู่นะครับผมคือตอนแรกอะที่โหลดตัวมันจะอยู่ทางมุมซ้ายด้านบนใช่ป่ะแต่ว่าตอนเนี้ยคือมันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะผมหาไม่เจอจริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้คอมเมนต์บอกทีนะครับผมจะโหลดตัวเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวกันเลยดีกว่านะโดยตัวที่เราจะรีวิวกันในวันนี้นะก็จะเป็น เจ้าตัวมังกร2หัวตัวนี้นะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะก็เป็นตัวที่เข้ามานานมากตั้งแต่มีเกมศึกชิงปราสาทเลยนะครับผมมันจะเข้ามาพร้อมๆกับเจ้าตัวมังกรไฟนะครับผมแล้วก็ มังกรน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มังกรกระดูกด้วยนะครับก็เป็นตัวที่คลาสสิกมากตัวพวกนี้นะอันนี้ผมก็ชอบมากเลยนะตัวมังกรพวกนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของเจ้าตัวมังกร2หัวตัวนี้กันก่อนนะสำหรับเจ้าตัวมังกร2หัวตัวนี้จะใช้พลังสายฟ้านะครับผมในการโจมตีนะบอกก่อนเลยก็ skill ของเจ้าตัวมังกร2หัวตัวนี้ก็คือโจมตีศัตรูนะครับผม5ตัวแบบสุ่มทั้งหมด3ครั้งนะครับผมมีสิทธิ์ โดนทหารรับจ้างด้วยนะครับผมแล้วก็ใน2วินาทีถัดไปเนี่ยจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 720% ของพลัง Attack นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับผมติดตาบอด 1.5 วินาทีนะครับผมก็คือทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรานะครับผมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ได้รับโล่ป้องกันนะครับผมจากการโจมตีและพลัง critical เนี่ยถึง 96% นะก็คือ เจ้าตัวมังกร2หัวตัวนี้จะสร้างโล่สายฟ้าขึ้นมาห่อหุ้มตัวมันเองนะก็คือว่าป้องกันพลังโจมตีได้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ 96% นะครับผมเป็นเวลา 4 วินาที cooldown อยู่ที่ 5 วินาทีนะครับผมแล้วก็ฮีโร่นี้นะมี stun และหวาดกลัวนะครับผม โอเค ก็ skill คร่าวๆประมาณนี้นะมีน้อยนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคเมื่อนานมาแล้วนะครับผมที่ใช้ได้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ work แล้วล่ะครับผมโดนแป๊บเดียวก็ตายเลยนะโอเคเดี๋ยวดู skill รองหน่อยสำหรับ skill รองเนี่ยที่ผมแนะนำนะผมแนะนำให้ใส่พวกตีแรง N คืนชีพแล้วก็อีกอันนึงอะไรวะจำไม่ได้นะอีกอันนึงเดี๋ยวนึกก่อน มี N ตีแรงคืนชีพแล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งวะจำไม่ได้นะอีกอันหนึ่งนะที่แนะนำไม่ใส่นะจำไม่ได้จริงๆโอเคก็ แล้วก็ดูอะไรอีกดีดู skill รองดีกว่าสำหรับ skill รองตัวเนี้ยผมก็เหมือนเดิมนะใส่พวกของตีแรงนะครับผมหรือว่า N คืนชีพอย่างนี้ก็ได้นะ โดยตอนนี้ผมใส่เป็นเจ้าตัวกรงเล็บอันนี้อยู่นะครับผมก็คือ บวกพลังโจมตีนะครับผม ไม่ใช่บวกพลังโจมตีดิบวกการโจมตีจะเพิ่มความเสียหายนะ 100% นะครับผมAttack นะ 7,200 นะครับผมและมีโอกาส 20% นะที่จะสร้างความเสียหายอีก 18% ของ Max HP เลือดนะครับผม แล้วก็เรื่องเกียร์นะอันนี้คืออันใหม่นะเรื่องเกียร์คือการติดชุดเกราะแหละถ้าพูดง่ายๆคือชุดเกราะนะครับผมโดยตอนเนี้ยผมก็ใส่ไปแล้วนะโดยเป็นอันแรกก็คือธนูนะก็คืออาวุธนะครับผมใส่อยู่ที่เวล5เลยนะแล้วก็เสื้อเกราะเวล3แล้วก็หมวกใช่ปะเวล3ลายเข้าอีกแล้วโถ แล้วก็ <laughs> อะไรเนี่ยรองเท้าบูทนะครับผมเวล2นะเพิ่งอัพได้แค่นี้นะเพราะว่า คือผมก็เพิ่งอัพนั่นแหละก็เพิ่งอัพแหละก็มีแค่นี้นะผมก็อัพไปก็นิดหน่อยแล้วนิดหน่อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะทุกวันนะก็ส่งทหารไปปล้นนะไปปล้นแล้วกันก็ได้ของมาตามนี้นะครับผม โอเค เหลืออะไรอีกล่ะอย่าดูหน่อยสิ อุปกรณ์อุปกรณ์โอเคสำหรับอุปกรณ์ตอนนี้ผมใส่เป็นอันนี้อยู่นะครับผมก็คือเพิ่มเลือดนะ35% ขณะต่อสู้และฟื้นฟู 4% ของ Max HP เลือดขณะโจมตีนะครับผมทำให้มันสามารถ ฮิวตัวเองได้นิดหน่อยนะครับผมเพื่อความถึกนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองไปลอง skill กันดูหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่มีมังกร2หัวนะว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวลองด่านที่ไม่โหดมากแล้วกัน โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมโชว์ตัวให้ดูให้ไม่ได้นะเพราะว่าตัวมันเป็นเงานะเป็นเงาเงี้ยเนี่ย <laughs> โอเคอย่าดู skill ก่อนละกันก็โจมตีไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับผมอยู่ระดับกลางๆนะ นี่ยิงสายฟ้าไปนะครับผมโดน5ตัวแบบสุ่มนะทั้งหมด3ครั้งนะ ก็แล้วก็จะมีการสร้างโล่ด้วยนะครับผมนี่เพื่อป้องกันความเสียหายนั่นเอง โอเค ถือว่าใช้ได้นะแล้วอันนี้ผมใส่เด้งเลือดมานิดนึงด้วยนะครับผมก็จะเห็นว่าเด้งเลือดอยู่ตลอดเลยนะ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวไปลองด่านที่มันโหดกว่านี้สักหน่อยดีกว่านะ ก็ ด่านนี้แล้วกันลองสักอันเบาๆอันนี้แล้วกัน โอเค โอเคน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่ ปึ๊บลงไป โอเคเลือดเด้งอยู่ประมาณ 6,900 นะ 8,000 นะไอ้หมื่นเลยดิ เดี๋ยวมาดูกันว่าแรงขนาดไหนนะครับผม2เฮ้ยหลักแสนนะแรงนะติดคีย์นะผมเมื่อกี้นี้200,000นะ 200,000 350,000 390,000 อุ้ย มังกร2หัวติดคีย์บ่อยมากเลยนะแล้วก็ติดคีย์แรงด้วยนะครับผม เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะแต่ว่าสำหรับผมก็ไม่แนะนำให้เอาไปลงปล้นหรือว่าลงเล่นอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า ตัวมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แล้วนะครับผมถึง damage มันจะแรงก็จริงนะแต่ตัวมันก็ตายง่ายนะครับผม ก็ ใช้ได้นะใช้ได้นะ damage แรงนะ แสนกว่านะครับผมติดคีย์รัวๆเลย โอเค เดี๋ยวผมขอไปเช็คอัตรา critical หน่อยดีกว่าว่ามันมีเท่าไหร่นะมังกรสองของตัวนี้ อัตรา critical ดูรายละเอียดหน่อยสิ อัตรา critical อยู่ที่623นะครับผมเดี๋ยวขอเฮ้ยเยอะเยอะกว่าตัวตำนานบางตัวอีก เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะอัตรา critical แรงใช้ได้นะครับผม โอเค หลบหลีกอยู่ประมาณ500นะก็เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะ แต่ damage จะไม่แต่ว่าเลือดจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเฮ้ยแต่ก็เยอะอยู่นี่หว่า เอ้ยไม่เยอะเท่าไหร่นี่หว่า 13,000 เองน้อยน้อยน้อยถ้าน้อยนะ โอเค เอ้ย 13,000 หรือ 130,000 วะ ผมตาลายอีกอะเดี๋ยวขอเช็คอีกที ขอเช็คอีกที โอเค เลือดอยู่ 130,000นะ 130,000 130,000 โอเค ดูผิด ดูผิด โอเค เดี๋ยวเราลองเอาเจ้าตัวมังกร2ของตัวเนี้ยไปลงปล้นกันดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม แต่ผมว่าตายโคตรไว ลงปั๊บน่าจะตายปุ๊บเลยผมเดานะ อย่าเปลี่ยนหน่อยนี่โหดไปนะโหดไป อยู่ไหนตัวอยู่นี่อยู่นี่ มีปืนคู่ไม่เอาทีเดียวร่วงแน่นอนครับผมงานนี้ อันนี้น่าจะไหวอยู่นะ มีตัวนี้เหรอเนี่ย ตัวนี้ก็โหดอยู่นะ ทำเล่นไป โอเค น่าจะไหวอยู่ อย่าลอง เอาเฮ้ย โดนทีเดียวร่วงไงครับผมบอกแล้วครับผม ทีเดียวร่วงนะครับ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆว่ะ ตัวนี้มังกรสองหัวไม่เหมาะที่จะเล่นจริงๆนะ ผมแนะนำให้อัพไว้ เขาเรียกว่า เก็บไว้ในคอลเลกชันดีกว่านะครับผม ก็ลงปล้นไม่น่าจะเหมาะนะ เดี๋ยวขอลองอีกที มันต้องลองแบบหลายๆรอบนะครับผม ตัวพวกท่านจะโหดกันไปไหนเนี่ย อ่ะฮะ ขอเช็คหน่อยสิ ไม่น่าไหวอะ ผมว่าลงปล้นไม่น่าไหวแล้ววะ มันต้องตีระดับที่อยู่ระดับเดียวกันอะ ผมขอตีนี้แล้วกันนะ ในถ้วยจัดลำดับนี้แล้วกัน ขอดูตรงไม้นะ เอาคนข้างบนหัวผมคนนึงได้แหละ น่าจะไหวอยู่นะ น่าจะไหวอยู่ โอเค โอเค เวลร้อย เวลตันหมดเลย น่าจะร่าง3หมดแหละ แต่ไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรบ้างนะ มีเจ้ามังกร มังกรอะไรวะตัวนี้จำชื่อไม่ได้ แต่ก็น่าจะเก่งอยู่ ปุ๊บ ตัวทีเดียวร่วงตลอดเลยว่ะ พอเลิกเอาไปปล้นเถอะ <laughs> ผมแนะนำนะอย่าเอาไปลงเล่นนะครับผมตัวนี้ ไม่เหมาะแล้วล่ะ โอเค ก็อัพเอาไว้แบบดีต่อใจนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เหมือนผมนี่แหละ ก็คงไม่ได้เล่นนะครับผม สำหรับเจ้าตัวมังกร2หัวนะ เดี๋ยวพาไปดู skin หน่อยดีกว่า พาไปดู skin หน่อย โอเค skin ของเจ้าตัวมังกร2หัวนะ จะเป็น skin เกาะสายฟ้า อันที่2อันนี้นะก็เท่นะ เท่อยู่นะครับผม เท่ใช้ได้นะ ลายสวยมากครับผม แล้วก็ skin อันนี้จะออกแนวแบบทะมึนหน่อยนะ สำหรับ Dark Storm นะครับผม เท่นะ เท่ แต่ว่าค่า stat ของ skin จะบวกไม่ค่อยเยอะนะ สำหรับ skin เกาะสายฟ้าอันเนี้ย ก็บวกพลังโจมตีอย่างเดียวเลยนะ แค่ 400 ส่วน skin Dark Storm อันเนี้ยนะ ก็บวกแค่พลังโจมตี 250 แล้วก็เลือด 16,000 นะครับผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะอัพ ผมไม่แนะนำให้อัพนะ เอาเก็บไว้ดีต่อใจดีสุดแล้วครับผม ใส่คอลเลกชันเก็บไว้นะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัวมังกรสายฟ้านะครับผมก็เท่อยู่นะเท่ แต่ว่าไม่โหดแล้วนะครับผม ถ้าไม่แต่ก่อนนะโหด แต่ว่าตอนนี้ไม่โหดแล้วล่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราดูอะไรดี ดูนี้ดีกว่า สำหรับกิจกรรม festival นี้นะผมก็เหลือเวลาอีกแค่ 21 ชั่วโมงเองนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาแลกกันเลยนะ ก็สำหรับตอนนี้นะผมก็แลกเป็น map ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมนะทีมหาดทรายนะครับผมหาดทรายแล้วก็สำหรับอันนี้ก็แลกไปแล้วเช่นกันนะ และจะมี skin นะ จะมี skin ทั้งหมดกี่ skin เนี่ย2 4 6 skin นะครับผมก็จะเป็น skin ฟักทองนะ ถ้าใครยังไม่มีมาแลกนะครับผมอันนี้จะเป็น skin ของเจ้าตัวอาเทนานะครับผมอาเทนานะเอ้ยใช่ปะวะ เอ้ยอ๋อไม่ใช่ skin อาเทนาเป็นของเจ้าตัว skin ที่ปล่อยนกพิราบนะครับผมตัวนี้นะ ฮะแล้วก็ skin ตัวนี้จะเป็นของเจ้าตัวที่ปล่อยเป็นนกฟีนิกซ์อะที่ปล่อยขึ้นเสียงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวที่ทำโดมนะคอสโมนะครับผม แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวแรมเบิร์ดนะครับผมก็โหดใช้ได้อยู่นะมีคืนชีพให้เพื่อนตั้งกี่ตัวแล้วไม่สี่ก็6ตัวนะครับผมก็ โหดอยู่นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวอเล็กนะครับผมอเล็กก็จะเป็นเจ้าตัวเนี้ยอยากให้ดูก็ได้ เป็นเจ้าตัว เจ้าตัวไหนวะผมก็มีอยู่นะ นี่เจ้าตัวขวานนะครับผมเจ้าตัวขวานนะ โอเค ก็อย่าลืมมาแลกกันนะตอนนี้ผมก็อาจจะแลก skin นะครับผมเพราะว่าถ้าเราแลก skin น่ะเราสามารถเอาไปอัพตรงนี้ได้นะ ก็กดเข้ามาที่ช่อง skin นะแล้วก็กดตีบวกได้นะครับผมเสริมแกร่งนะเสริมแกร่งก็คือถ้าเรามี skin จะใช้ skin กับหินเขียวนะในการเสริมค่าพลังโจมตีกับเลือดนะครับผม ก็สามารถแลก skin แล้วมาอัพตรงนี้ได้นะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าโหลด skin ไม่ใช่โหลด skin โหลด ตัวนะครับผมตัวละครนะก็กดตรงไหนก็อยู่ตรงไหนก็บอกผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ